ค่ะ สวัสดีนะคะปิยะอร สิทธิบุญยพัฒน์ค่ะ นพรัตน์ทองคำฝ่ายหญิงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมแทนจากกิจสุขนันท์ครับนพรัตน์ทองคำฝ่ายชาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ค่ะ ก็วันนี้เราเพิ่งได้รับตำแหน่งมาหมาดๆเนาะ ก็รู้สึกเป็นยังไงคะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ความรู้สึกของสมายเองนะคะ ตอนที่กำลังจะประกาศผลคือแบบยังนั่งเล่นอยู่เลยค่ะ แต่ว่าพอประกาศหมายเลขขึ้นมาก็ขนลุกทั้งตัวเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบว่า ไม่น่าไม่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อน ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
ครับที่ขอเสริมของฝ่ายหญิงครับ
ตอน
คือฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายที่รู้สึกว่ามีการทุกคนเนี่ยเก่งมากๆเลยครับ แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยผมก็เดาไม่ออกเลยว่าจะเป็นใคร
ใช่
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเก่งๆกันทุกคนนะครับ แล้วก็พอประกาศว่าเป็นสมายผมก็รู้สึกดีใจกับเขาด้วย เพราะว่าผมก็รู้จักสมายเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นเด็กทุนครอบครัวของดีด้วยกัน
ใช่ใช่
ครับ ก็เลยรู้จักกันอยู่แล้วครับ ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆกับกับสมายด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยการที่เข้ามาประกวดนพรัตน์ทองคำในครั้งนี้นะครับ ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกคาดหวังเลยนะครับ ว่าจะมีโอกาสได้รับตำแหน่ง เพราะว่าเราเราเข้ามาเนี่ยเราเพื่อต้องการมิตรภาพที่ดี ต้องการเพื่อนนะครับ ต้องการทำกิจกรรมจิตอาสา แล้วก็ได้ทำบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งวัตถุประสงค์ที่ผมตั้งตั้งไว้เนี่ยก็ได้ทุกอย่างก็ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหมายถึงว่าตัวผมเนี่ยได้ทำกิจกรรมที่ผมต้องการอยากทำแล้วก็รู้สึกประทับใจทุกๆคนเลยนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน แล้วก็รู้สึกประทับใจมิตรภาพที่ดีที่ทุกคนมอบให้กันนะครับ
บางอย่างเราไม่ได้ทำเนาะแต่เราก็ได้มาทำร่วมกัน
อ่าใช่ครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่พวกเราได้มาเจอกันนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน แล้วก็ ประทับใจทุกอย่างครับ ประทับใจผู้จัดด้วยนะครับผมก็มีความสุขมากๆนะครับวันนี้
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจทั้งเพื่อนๆที่นพรัตน์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่มาเชียร์ในวันนี้ด้วย
ก็รู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากถึงรุ่นน้องรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับ ที่จะมาเข้าประกวดนพรัตน์ทองคำนะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ แล้วก็การประกวดครั้งนี้เนี่ยได้อะไรหลายๆอย่างมากมาย ก็อยากจะให้เข้ามาประกวดกันเยอะๆนะครับผม
ค่ะ